อันนี้คือซี่โครงกัญชาลมควัน กัญชาทอดกรอบนะฮะ ต้นจะเป็นอย่างนี้ครับ ใช้ทุกวิธีครับ นี่สมุนไพรไทยแท้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมพี่หนวด KanKin นะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่กัญชาที่แรกและที่เดียวของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ที่นี่ก็คือ The Secret Garden กัน ตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในร้านแล้วนะครับ ในร้านก็มีบรรยากาศแบบอบอุ่น อารมณ์แบบเหมาะกับครอบครัวคู่รักนะครับผมที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นี่นะครับเป็นวัตถุดิบหลักนะก็คือพระเอกของเรากัญชานั่นเอง อันนี้เป็นใบนะครับใบดูใบ <laughs> นี่จะเป็นต้นมันนะครับ อันนี้จะใช้ต้มในน้ำซุปนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะต้นจะเป็นอย่างนี้ครับ ต้นนะใช้ทุกวิธีครับ เมนูแรกเลยครับที่ผมสั่งมาคือพิซซ่ากัญชานะครับผมส่วนผสมส่วนประกอบของเขาจะเป็นกัญชาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพสโต้เป็นซอสกัญชานะครับผมที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะเลย แล้วก็น้ำมัน olive oil นะครับผมที่สกัดจากกัญชานะฮะมาลองกัน อันนี้คือไฮไลท์พิเศษเลยนะฮะซี่โครงกัญชาลมควัน เอาซี่โครงเก็บเอาควันไว้อย่างเดียวได้ไหม นี่ครับซี่โครงลมควันกัญชา อืม อืม อร่อยกลมกล่อมหอมกัญชาหน่อยๆ อันนี้นะครับก็จะเป็นกัญชาทอดกรอบนะฮะกินคู่กับน้ำยำน้ำยำนี่ก็จะมีส่วนผสมของกัญชาด้วยนะฮะสำหรับใครที่เก็บทรงไม้อยู่ต้องลองเลยแบบเคี้ยวมันๆเลย อันนี้ครับก็คือสปาเกตตี้พริกแห้งผัดขี้เมากัญชานะฮะแต่ที่พิเศษนะครับขอบๆนี้อันนี้เป็นออริกาโน่ที่ทำมาจากกัญชานะครับผม เอานะ เมนูต่อไปก็คือยำแซลมอนกัน เรามาชิมกัน เมนูนี้ครับคือกุ้งพันกันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด และนี่คือต้มยำไก่บ้านกัญชา นี่สมุนไพรไทยแท้และนี่ก็เป็นเมนูของหวานนะครับโรตีกระทะร้อนนะครับอันนี้พอมันโดนความร้อนของกระทะแล้วจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะฮะ อื้อหือไอ้ตรงที่ร้อนร้อนเลยอ่ะไอ้ตรงที่เย็นก็คือเย็นเลยทานอันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้เมนูนี้แนะนำให้ระวังตัวให้ดี แล้วก็ต้องบอกว่ากัญชาที่เนี่ยเขาถูกต้องตามกฎหมายมีใบอนุญาตจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนครราชสีมามั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะเข้ามาทานนะผมแนะนำให้โทรจองก่อนนะฮะเพราะที่เนี่ยอาหารเขาเปรียบเสมือนศิลปะร้านนี้เปิดเก้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดร้านตั้งอยู่ทางลงท่าน้ำนะครับผมตรงข้ามศาลาหกสิบพรรษาอยู่หน้าโรงยิมเลยครับผมตอนนี้เราก็เยิ้มกันแล้วนะครับเอ้ยอิ่มกันแล้วนะตอนนี้ฝากครับผมเชิญชวนทุกท่านนะฮะให้ลองมากินเมนูกัญชา นอกจากเมนูกัญชาเนี่ยที่เนี่ยยังมีอีกหลากหลายเมนูเลยทีเดียวนะฮะพวกของคาวของหวานเมนูฟิวชั่นแล้วก็เครื่องดื่มมากมายจากเชฟต้องบอกว่ามีฝีมือมากๆเลยท้ายที่สำคัญเลยนะที่นี่มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยอย่างกับหลุดมาในนวนิยายเลยครับผมเพราะทุกอย่างในร้านสามารถเคลื่อนย้ายได้หมดทุกอย่างครับผมอย่าลืมครับผมมากันที่ร้าน The Secret Garden กันครับผมสวัสดีครับ